สรุปว่าแรดิชของโบไม่รอดนะคะทุกคน อันนี้ก็อายุ 40 วันแล้วนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาปลูกแรดิชนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของโบนะคะ ที่จะปลูกแรดิชนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลาสักกี่วันในการงอกนะคะ เดี๋ยววันนี้โบก็จะพามาทำไปพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมเลยนะคะ สำหรับเมล็ดโบก็ได้สั่งมาจากในแอป Shopee นะคะ ก็ทั้งหมดก็ 7 ชนิดนะคะ อีกชนิดที่ 8 ก็จะเป็นบีทรูทนะคะ โบคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาเพาะเลยนะคะ โบยังไม่เคยเห็นเมล็ดเลยนะคะ อันนี้ฟองน้ำโบก็ได้นวดให้ชุ่มแล้วนะคะ โบจะเติมน้ำแค่ระดับครึ่งฟองน้ำนะคะ ไม่ได้เติมจนเต็มนะคะ เรามาแกะซองพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ไม่เคยเห็นว่าเมล็ดบีทรูทเป็นยังไง เมล็ดแรดิชกับบีทรูทนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากบีทรูทก่อนก็แล้วกันนะคะ โบจะเพาะชนิดละ 8 ช่องก็แล้วกัน เมล็ดแบบนี้นะคะ บีทรูท อันนี้ก็จะเป็นแรดิชแตงโม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้แรดิชเชอรี่เบล แรดิชสเปนสีดำ แรดิชเยอรมัน แรดิชลูกพลัม แรดิชเชอรี่แดง แรดิชขาว เสร็จแล้วโบก็จะเอาถาดอีกใบนะคะ มาปิดทึบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ที่แดดไม่ส่องถึงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่โดนความร้อนนะคะ แล้วโบจะมาคอยสังเกตว่าเขาจะใช้ระยะเวลากี่วันในการงอกนะคะ เพราะว่าโบก็เพิ่งเพาะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูในขั้นตอนกันต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นการงอกของเมล็ดแรดิชนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีแรดิชขาวนะคะที่งอกแล้ว เพิ่งเริ่มงอกนะคะ แรดิชเชอรี่นะคะ ก็งอกเกือบทั้งหมดนะคะ แรดิชลูกพลัมก็ยังไม่งอกเลยนะคะ แรดิชเยอรมันก็งอกเกือบทั้งหมดเหมือนกันนะคะ แรดิชสเปนเพิ่งงอก 2 เมล็ด แรดิชเชอรี่เบลนะคะ แถวนี้ก็งอกเฉพาะส่วนข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีแรดิชแตงโมนะคะเพิ่งงอกได้ 2 เมล็ดเนี่ย พวกนี้ก็กำลังงอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็บีทรูทยังไม่งอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยแรดิชเชอรี่กับแรดิชเยอรมันเนี่ยงอกดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีลักษณะที่ดันออกมานะคะ เพราะว่ารากเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เดี๋ยวโบจะช่วยเขานะคะ โดยการหยิบขึ้นมาแบบนี้ ต้องค่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ลงไปใหม่แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปใหม่แบบนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารากเขาจะงอกทางไหนนะคะ โอเค สมมุติว่าโบทำเสร็จแล้วโบก็จะเติมน้ำใส่อีกนะคะ เพราะว่าตอนทีแรกเราไม่ได้เติมน้ำจนเต็มนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นโบก็จะเอาไปวางตากแดดนะคะ หรือว่าใครมีโรงเรือนก็วางไว้ในโรงเรือนก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นกล้ายังเล็กเนี่ยมันจะอ่อนแอมากนะคะ อาจจะเหี่ยวเฉาไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเจริญเติบโตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ ผ่านไป1สัปดาห์นะคะสำหรับแรดิชที่โบได้เพาะเมล็ดไว้นะคะ ก็งอกขึ้นมามีใบสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลักษณะที่จะต้นยืดมากเลยนะคะ แต่โบก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละชนิดนะคะ ตัวนี้เป็นแรดิชขาวนะคะ ก็งอกไม่เยอะนะคะ แถวนี้ก็งอกอยู่แต่งอกไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เป็นแรดิชเชอรี่นะคะ ก็งอกได้ประมาณ 90% นะคะ ส่วนแรดิชลูกพลัมนี่ยังไม่งอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแรดิชเยอรมันนะคะ ก็คืองอกทั้งหมดเลย ดีมากๆนะคะแรดิชเยอรมัน แล้วก็ตัวนี้เป็นแรดิชสเปนนะคะ งอกอยู่3ต้น แล้วก็มีแรดิชเชอรี่เบลนะคะ งอก3ต้น 4ต้นนะคะ แล้วก็เป็นแรดิชแตงโมนะคะ วันนี้โบก็จะเลี้ยงน้ำปุ๋ยนะคะ อนุบาลไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำปุ๋ยที่โบได้มาจากกล่องปลูกพวกนี้นะคะ โบก็ตักออกมาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าตอนปลูกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยที่เข้มข้นกว่านี้อีกนะคะ ให้เขามีรากยาวๆ เดี๋ยวโบถึงจะย้ายลงกล่องนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาติดตามดูกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นต้นกล้าของแรดิชนะคะคุณผู้ชมก็ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงวันนี้ก็มีก็13 วันแล้วนะคะ เนี่ยโบก็เลี้ยงน้ำปุ๋ยมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้โบก็จะย้ายลงกล่องปลูกเลยนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะอนุบาลก่อนก็ได้นะคะพอดีว่าโบมีกล่องปลูกว่างโบก็เลยจะย้ายลงกล่องปลูกเลยนะคะสำหรับแรดิชอันนี้โบก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมส่วนปุ๋ยนะคะเนี่ยโบก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะคะ ซึ่งอัตราส่วนที่โบจะใช้นะคะ ก็คือ5 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ย AB นะคะ เป็นปุ๋ยสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อได้ในเพจปลูกผักไฮโดรโปนิกทั่วไปหรือว่าแอป Shopee Lazada นะคะ พิมพ์เข้าไปว่าปุ๋ย AB ก็จะเจอเลยนะคะ จะมีทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำนะคะ ซึ่งแบบแห้งเนี่ยก็จะ เป็นให้คุณผู้ชมนำมาละลายน้ำเองนะคะ แล้วมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นแบบน้ำก็มีจำหน่ายนะคะ อาจจะมีอยู่ตั้งแต่ 1 ลิตร 2 ลิตรนะคะ ก็จะมีจำหน่ายนะคะ ซึ่งถ้าสนใจอยากใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกับโบก็ทักแชทมาได้นะคะ ทางเพจนะคะ ก็คือเพจโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ ของโบมีแต่แบบแห้งนะคะ ที่คุณผู้ชมต้องนำไปละลายน้ำใช้เองนะคะ โอเค พูดมาแล้วโบก็จะมาเติมปุ๋ย A ลงก่อนเลยนะคะ พูดผิดเมื่อกี้ต้องเติมปุ๋ย A ลงก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นถ้วยตวงนะคะ ที่โบได้ตวงตัดแล้วก็ชั่งไว้นะคะ มีอยู่ 100 ซีซีนะคะ สำหรับถ้วยตวงตัวนี้นะคะ โบก็จะใส่ลงไปอยู่ 200 ซีซีนะคะ หรือว่า 2 ถ้วยนะคะ เพราะว่าผักพวกนี้ก็ต้องการธาตุอาหารเยอะนะคะ เสร็จแล้วโบก็จะเติมปุ๋ย B ลงไปเลยนะคะ คุณผู้ชม ในอัตราส่วนนะคะ เท่ากัน เสร็จแล้วก็คน พอกันเสร็จแล้วโบก็จะปิดฝาเลยนะคะ ตรงนี้เป็นกล่องอนุบาลนะคะ ที่โบเอานำมาปลูกนะคะ โบคิดว่าเดี๋ยวเอาลงกล่องนี้ก่อนนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวดูลักษณะว่าใบของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาต้องการแสงมากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจจะมีการย้ายนะคะ หรือว่าจะปลูกตรงนี้เลยนะคะ อันนี้โบก็ได้เตรียมถ้วยปลูกแล้วนะคะ ซึ่งตัวที่โบได้เขียนไว้นะคะ มันก็จืดจางไปหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยรีกลับไปดูตอนที่เราเพาะนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็ แต่แบบนี้มีลักษณะที่จะต้นยืดนะคะ แต่เราก็ต้องมาดูผลผลิตทีหลังว่าเขาจะได้ผลผลิตไหมนะคะ ก็หยิบออกมาเลย แล้วก็ รากก็ไม่เยอะนะคะ คุณผู้ชม มีแค่นี้เอง เสร็จแล้วใส่ถ้วย แล้วก็หย่อนลงไปในนี้เลยนะคะ แบบนี้ ก็ทำเหมือนผักไฮโดรโปนิกทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่โบได้ลองปลูกนะคะ ไม่รู้ว่าผลผลิตจะเป็นยังไง จะได้เก็บกินหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นยังไง จะได้แค่ใบ หรือว่าเราจะได้หัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะคะ โอเค หลังจากนี้โบก็จะเอาลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เวลายืดเยื้อเกินไปนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ พัฒนาการของเขาว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ลงไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตต้นแรดิชนะคะ วันนี้ก็มีอายุ 20 วันเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะขึ้นหัวให้หรือยังนะคะ อันนี้มันก็ตอนโบเพาะมันก็จะมีลักษณะที่จะต้นยืดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นโตๆก่อนดีกว่านะคะ ว่าเขาจะมีหัวหรือยังนะคะ เห็นแต่เป็นก้านสีชมพูนะคะ จะขึ้นก้านหมดหรือเปล่านะคะ นี่ เพิ่งเห็นแดงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นก่อนเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พวกที่ต้นยืดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ รากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ข้างในก็เริ่มที่จะขึ้นหัวแล้วนะคะ ถ้าโบคิดว่าถ้าโบไม่ทำให้ต้นกล้ายืดเนี่ย อาจจะเป็นหัวเร็วมากกว่านี้นะคะ ตัวนี้น่าจะสมบูรณ์กว่าเพื่อนแล้วนะคะ ต้องมาดูว่าจะอันนั้นเท่าไหร่นะคะ อันนี้โบยังไม่ได้เติมปุ๋ยเพิ่มนะคะ หลังจากที่โบพาคุณผู้ชมเติมปุ๋ยเอาลงปลูกตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งแต่ตอนนั้นอายุ 13-14 วันนะคะ ตอนนี้ก็อายุ 20 วันแล้ว โบยังไม่ได้เติมน้ำเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าโบวางกลางแจ้งนะคะ มันก็เลยมีแสงเล็ดลอดออกไปจากรูของถ้วยปลูกนะคะ กระทบกับปุ๋ยอาจจะมีขึ้นเป็นตะไคร่น้ำบ้างเล็กน้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปค่ะ มันโดนฝนนะคะ โดนฝนแล้วก็น้ำฝนลงไปในกล่องนะคะ แล้ววันต่อมาก็มีแดดออกนะคะ ใบมันก็เลยออกเฉาๆนะคะ แล้วก็เริ่มเหลืองไปในที่สุดนะคะ ก็เริ่มมีหัวบ้างนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ารากไม่รอดแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราวางไว้กลางแจ้ง รากเปื่อยหมดเลยนะคะ ไม่รอดแล้ว โอเคนะคะ แสดงว่ารอบนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะ ในการปลูกแรดิช ไม่สำเร็จเลย เดี๋ยวต้องลองรอบใหม่นะคะ อันนี้สาเหตุน่าจะเกิดจากฝนตกลงมานะคะ แล้วน้ำลงไปผสมในกล่องนะคะ แล้วพอวันต่อมามีแดดออกนะคะ ทำให้ใบเฉาด้วย เพราะว่าวางไว้กลางแจ้งนะคะ มีหัวแต่ไม่สวยนะคะ เหมือนมันแก้ว เหมือนมันอะไรสักอย่าง ไม่เหมือนแรดิชเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ